อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ พบเจอกับแม่หมอกุลปาลี 2324 ดูดวงนะคะ ทั้งทาง Channel YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะคะ ชื่อเดียวกันเลยนะอ่ะวันนี้ค่ะเราจะมาดูนะคะ ดูดวงการผู้ที่เกิด ราศีสิงห์นะ ประจำเดือนสิงหาคม 2563 นะคะ ตรงกับลัคนาเลยเนาะอ่ะนะคะว่าเดือนนี้จะเกิดอะไรกับคุณบ้างนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังแม่หมอเป็นคลิปแรกอย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ เราจะได้ ไม่พลาดคลิปการอัปเดตเกี่ยวกับดวงชะตาเทคนิคเสริมดวงหรือว่าบทสวดมนต์ต่างๆ ที่เพลย์ลิสต์แม่หมอนะคะ ใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสายขาวเสริมดวงสายมูก็ไปดูกันได้นะคะ เอามาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ตามหน้าไพ่นะคะในตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะ เป็นไพ่สีเหรียญหมายความว่าในเดือนนี้นะคะ คุณจะค่อนข้างระมัดระวังตัวรอบคอบใช้จ่ายทุกสิ่งอย่างจะคิดจะทำการสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะจะค่อนข้างละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบวางแผนไว้เตรียมการไว้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะทำอะไรมักจะไม่ค่อยพลาดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนนะคะอย่างบางคนบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะลงทุนก็คือต้องสระตะนะคะดูผลประกอบการแล้วชั่งใจแล้วเช็คหมอดูแล้วนะคะแสดงว่าเดือนนี้เรามีการทำการบ้านเตรียมการมาทุกๆเรื่องใดๆเป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้น เดือนนี้จะค่อนข้างมีความรอบคอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการใช้เงินนะคะจะค่อนข้างที่จะประหยัดกินประหยัดใช้ใช้เงินค่อนข้างอยู่ในกรอบไม่สุรุ่ยสุร่ายนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะจ๊ะอ่ะต่อมานะคะในตำแหน่งของการเงินกันบ้างนะคะ Eight of Swords นะคะหรือว่าไพ่หนึ่งดาบนะตำแหน่งการเงินนะคะก็บอกว่าชาวราศีสิงห์ในระยะนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเขาค่อนข้างจะระวังตัวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยในตำแหน่งการเงินเนี่ยเวลาเขาหาเงินมาเดือนนี้หาเงินได้ยากพอสมควรเหนื่อยยากกว่าจะได้อะไรมาไม่ได้ได้มาง่ายๆเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าบางคนเป็นช่วงเริ่มต้นจะลงทุนลงแรงหรือจะเริ่มต้นทำงานใหม่ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างเหนื่อยยากพอสมควรแต่ว่าเหนื่อยแล้วดีต่อไปในอนาคตแน่นอนขอให้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องการเงินที่กำลังจะทำในตอนนี้นะคะอาจจะหาได้ยากหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่ว่าก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมันจะดีขึ้นในเวลาต่อมานะคะ ส่วนตำแหน่งการเงินนะคะก็ต้องบอกว่า เหมือน บุญดีอะนะคะเหมือนบุญดีก็คือไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินแม้ตำแหน่งทางการเงินจะบอกว่าหามาอย่างยากลำบากแต่ตำแหน่งการงานก็บอกว่าฉันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าเหนื่อยยากแค้นแค้นขนาดนั้นไพ่ค่อนข้างที่จะฉีกกันไปคนละเรื่องคนละทิศคนละทางนะคะอ่ะแต่ก็ต้องอ่านตามหน้าไพ่นะคะสำหรับเรื่องการงานก็บอกว่าช่วงนี้งานอาจจะไม่ได้หนักอะไรสบายๆชิลๆเลยนะคะหรือบางคนก็มีเกณฑ์โปรโมทมีเกณฑ์ที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเป็นช่วงที่งานไม่หนักงานไม่เหนื่อยแต่ก็คืออาจจะเหงาๆหน่อยไม่ได้มีความสุขมากมายแต่ก็เขาก็บอกว่ามีกินมีใช้นะคะอยู่ในระดับตามฐานะตามสมควรก็จะมีความสุขดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับการขายของกินขายอาหารขายผลไม้ขายผักหรือว่าเป็นในเรื่องของ อาชีพที่เกี่ยวกับ ทำอพาร์ตเมนต์หอพักนะคะแล้วก็ยังเป็นเกี่ยวกับอาชีพการเกษตรต่างๆนะคะ พืชสวน เลือกสวนไร่นาต่างๆนะคะตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสเก็บเกี่ยวผลผลิตหน้างานค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเก็บเกี่ยวกันผลผลิตต่างๆเพื่อที่จะสร้างรายได้ต่อไปได้ดีหรือบางคนอาจจะเป็นช่วงแบบว่าหว่านปุ๋ยลงเมล็ดพันธุ์ต่างๆเนาะก็ถือว่าทำได้ดีนะคะช่วงนี้มีโอกาสที่จะ ก่อกำไรสร้างรายได้ต่อไปในอนาคตนะคะ อ่ะถัดมาเรื่องความรักกันบ้างโอ้โห เป็นตำแหน่งดาบ ตำแหน่งที่อยู่ใน ตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะเรื่องของความรักนะคะคนโสดก็บอกเลยอาจจะมีในเรื่องของความรักยากเนื่องจากเราค่อนข้างที่จะสเปคสูงนะคะยังมองคนอื่นว่ายังไม่เข้าตายังไม่ถูกใจเท่าไหร่ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็ให้ระวังตัวเองหน่อยนะคะอย่า มั่นใจตัวเองเกินไปอย่าอวดดื้อถือดีเกินไปไม่เช่นนั้นแฟนเราอาจจะ เดินห่างออกไปไม่อยากอยู่ใกล้ทำให้รักไม่หวานชื่นรื่นรมทำให้ต้องแบบว่ามีการแบบ ไม่ถูกกันอะเขาเรียกว่าอะไรแบบไม่ถูกหน้าไม่ถูกชะตากันนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะก็ต้องระวังตัวเราเองหน่อยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มาฟังคลิปนี้ก็เราก็คือต้องรู้จักอ่อนรู้จักยอมรู้จักฟังผู้อื่นนะคะไม่ใช่เอาแต่บงการสั่งเธอต้องตามฉันนู่นนี่นั่นนะคะก็ต้องรู้จักยอมรู้จักอ่อนกันไปเพื่อที่จะประคับประคองเพื่อที่จะให้ความรักเราอยู่ดีมีความสุขต่อเนื่องนะคะทุกอย่างเกิดขึ้นจากตัวเราเองทั้งนั้นไม่ต้องเปลี่ยนใครนะคะความรักเปลี่ยนที่เราเองนะจ๊ะ อ่ะ ต่อกันที่เรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ สุขภาพจริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะคะชาวราศีสิงห์ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไรมากมายนะคะแต่ก็ให้ระวังเรื่องหนึ่งก็คือว่าช่วงนี้มีเกณฑ์น้ำหนักขึ้นนะคะระวังอ้วนง่ายนะคะช่วงนี้ระวังอ้วนง่ายนะคะโดยอ้วนอาจจะอ้วนจากที่ทำงานหรือใครขายของกินนะช่วงนี้นะคะยกเว้นคนที่ขายของกินเป็นของกินสุขภาพหรือเป็นของกินที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสายคีโตของกินแบบควบคุมน้ำหนักอ่ะอันนี้ก็รอดตัวไปแต่ถ้าใครโดยเฉพาะอาชีพที่ขายของกินที่ไม่เกี่ยวกับที่แม่หมอกล่าวไปนะคะ
ก็ให้ระวังมีเกณฑ์อ้วนง่ายแล้วก็น้ำหนักขึ้นด้วยนะคะกับชาวราศีสิงห์ในเรื่องสุขภาพค่ะ โอเคก็ครบกันทั้ง4เรื่องแล้วนะคะการเงินการงานความรักและก็สุขภาพนะคะก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปแม่หมอวันนี้ครั้งแรกก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปเกี่ยวกับดวงชะตาแล้วก็ยังมีบทสวดมนต์รวมถึงเทคนิคเสริมดวงนะคะเข้าไปดูได้ใน playlist ช่องแม่หมอกุลปาลี2324ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ